This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
ก็สำหรับความพร้อมในแมตช์หน้าที่จะเจอสมุทรสงครามก็ทุกคนก็พร้อมเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์ทุกคนก็เป็นเกมที่ยากไปเยือนแต่ก็ต้องต้องทำให้ได้แล้วก็ลืมฝันร้ายที่แมตช์เราแล้วมาเราก็ตั้งใจจะไปเก็บแต้มให้ได้หรือไม่ก็ต้องสามแต้มเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีทางอะไรแล้วต้องสามแต้มอย่างเดียวเพราะว่าไม่นั้นอันดับมันก็มันจะไม่ดีครับครับผมสำหรับทีมก็พร้อมเต็มที่แล้วก็ตัวผมก็พร้อมเต็มที่ครับผมก็อยากให้แฟนๆ บี จี ไปช่วยกันเชียร์ที่สมุทรสงครามครับพวกผมจะเล่นกันเต็มที่แล้วก็อยากได้กำลังใจจากแฟนบอล บี จี ทุกท่านครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเตะเราขอโทษด้วยที่แมตช์แล้วมาเราเล่นไม่ดีแต่เราก็ยังต้องการกำลังใจครับผมครับครับ